สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 277 แล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า300 บาทนะคะ300 บาท เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญเกจิเก่านะคะ2473นะ นี่นะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะ <coughs> รายการที่3นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระหน้าปกนะนี่นะคะ สวยๆเลยนะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ300 บาทนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะ เป็นพระหน้าปกนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ เห็นกันชัดไหมแสงมันไอไฟมันสะท้อนนะคะคุณลูกค้า ไม่รู้จะบิดไปทางไหนนี่ อันนี้เป็นเหรียญกงจากหลวงพ่อ เขียนนะคะเหรียญกงจากหลวงพ่อเขียนนะ ความเรียบนี้นะคะด้านหลังเป็นชินราชนะคะอันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะคะมันจะสะท้อนกับแสงนะคะเวลาเลี่ยมเนาะ300 บาทนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ตัวจริงก็สวยดูดีนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นพระหลวงพ่อโคนวัดบางแสะนะคะมาเลเซียนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อโคน วัดบางแสะมาเลเซียนะคะ เขาบอกมาเลเซีย300 บาทนะ300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ300 บาท ต่อไปนะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็น หลวงพ่อเขียนนะคะเป็นเหรียญขวัญถุงนะอันนี้พร้อมเลี่ยมนะคะคุณลูกค้าเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียน400 บาทนะคะนี่นะคะ สวยๆเลยนะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ400 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะ รายการที่7นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี้400 บาทนะคะ400 บาท เดี๋ยวแป๊บนะคะ <laughs> แมงอะไรไม่รู้ตัวนิดนี้แต่มันต่อยเจ็บจัง400 บาทนะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ400 บาท ต่อไปนะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระกิ่งไม่รู้ที่นะคะอันนี้ พระกิ่งไม่รู้ที่นี้300 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะ รายการที่19นี้เป็นพระกิ่งวัดตาลนะคะพระกิ่งวัดตาลหลวงพ่อทบปี16นะคะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะ400 บาทพร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้าพระกิ่งวัดตาหลวงพ่อทบปี16นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะคะ นี่นะคะ พระ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้าพร้อมเรียมนะคะ400 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะ อันนี้ได้มา2อันแต่มันคนละอย่างกันนะคะเดี๋ยวให้ดูทีละอันเนาะ อันนี้เป็นหลวงปู่ดูเนื้อผงนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่ดูเนื้อผง วัดสแกนนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นหลวงปู่ดูเนื้อผงนะคะอันนี้เป็นกลมนะคะ นี่นะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ อันนี้300 บาทนะคะ300 บาท ชอบโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ พระสมเด็จนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะชอบก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ นี่นะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ อาจารย์นองนะ มีตะกรุดนะคะตรงนี้นะคะคุณลูกค้าเห็นกันบ่ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ15นี้เป็นพระลีลากุกำแพงนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะพระลีลากุกำแพงนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็นเครื่องราง พระราหูกะลาแกะนะคะขอครูบานันตาอันนี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาทสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะ400บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี่เป็นพระปิดตาผงจุ่มรักนะคะพระปิดตาผงจุ่มรักอันนี้350บาทนะคะ นี่นะเห็นกันชัดไหมคะ350บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะหล่อโบราณนะพร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้าหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนี้หนูเอา500บาทนะคะ500บาท นี่นะ500บาทนะคะองค์นี้ หลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระกุนะคะ คุณตาจำเขาจำไม่ได้อ่ะอันเนี้ย มันเป็นพระกุเนื้อชินตะกั่วค่ะพร้อมเลี่ยมนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดรู้ชอบนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะอันนี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาทนี่นะคะ เป็นพระกุนะคะเนื้อชินตะกั่วนะเขาบอกชินตะกั่วนะ ชินตะกั่วหนูก็ชินตะกั่วนะคะ400บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะ รายการที่ 20 นี้เป็นพระหูยาเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ พระหูยาเนื้อตะกั่วสนิมแดงนี้เอา400 บาทนะคะ400 บาท เห็นกันชัดไหมเนาะ นี่นะคะ400 บาทนะคะชอบก็โทรมาปิดได้นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 277 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ เพราะหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาหนูออกคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ